อย่าใช้คำว่าโดนจับจ้องดีกว่าผมว่าคำว่าแม่ออนไลน์ มันไม่ได้เป็นคำที่แบบเหมือนพูดผ่านๆแต่แสดงว่าเขาต้องดูบ่อยใส่ใจจริงๆอะไรมันก็อาจจะไปตรงกับความคาดหวังของคนนึงบ้างไม่ตรงบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้แปลว่ามันดีหรือไม่ดีน้องก็ say hello บางครั้งไหว้บางครั้ง ยกมือไหว้บ้างยกไม่อะไรหมายต้องสวัสดีทุกคน จะรู้จักหรือไม่รู้จักต้องยกมือไหว้แล้วก็บอกว่าสวัสดีทุกคนคือ ผมว่าเป็นปกตินะสำหรับคือการใช้คำว่าโดนจับจ้องไหมอย่าใช้คำว่าโดนจับจ้องดีกว่าผมว่าเขาอาจจะแบบว่าใส่ใจเป็นห่วงแหละเพราะว่าเขาอาจจะเห็นวันใหม่ตั้งแต่ เป็นเด็กอ่ะจนโตขึ้นมาแล้วก็แบบมีพี่เลี้ยงออนไลน์เยอะมีคุณแม่ออนไลน์เยอะวันใหม่อ่ะหมายถึงว่า ซึ่งสำหรับผมแล้วก็ครอบครัวขอบคุณนะแล้วก็รู้สึกดีใจที่แบบเวลาเห็นคนคอมเมนต์อ่ะบอกว่าเนี่ยเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเลยผ่านโทรศัพท์มือถือเป็นแม่ออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยเราอ่ะรู้สึกดีใจทุกครั้งที่เห็นคำพวกเนี้ยเหมือนกับว่าน้องเรามีคนเอ็นดูอ่ะ คำว่าเพราะว่าคำว่าแม่ออนไลน์ มันไม่ได้เป็นคำที่แบบเหมือนพูดผ่านๆแต่แสดงว่าเขาต้องดูบ่อยใส่ใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็คงเห็นพัฒนาการของน้องโตขึ้นเรื่อยๆแต่ทีนี้แน่นอนพอน้องโตขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ก่อนเป็นตัวเล็กตะมุตะมินู่นนี่คุยแบบไร้เดียงสาพอเริ่มโตขึ้นมาพอรู้ความเขาก็เริ่มมีความคิดเป็นของตัวเองบ้างทำอย่างงู้นอย่างนี้บ้าง แน่นอนมันเรียกว่าอะไรดีครับ มันก็อาจจะไปตรงกับความคาดหวังของคนนึงบ้างไม่ตรงบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้แปลว่ามันดีหรือไม่ดีแต่มันแค่อาจจะแบบว่าไม่ได้ตรงกับความคาดหวัง เขาอาจจะมีการแนะนำกันเข้ามา แค่นั้นเองครับผมก็เฉยๆนะ
ไม่ได้เล็งอะไรกันใช่ไหมคะเหมือนครอบครัวพี่น้อง
ไม่ได้ขนาดนั้นครับแต่ว่าในบางมุมเนาะคือ เช่น ในบางคอมเมนต์ที่อาจจะแบบว่า ผมจะพูดไงดีอ่ะผมก็ กึ่งเข้าใจแต่ว่าก็รู้สึกว่าในบางคอมเมนต์เขาก็อาจจะแบบ ตัดสินใจเร็วไป ใช่ไหมเช่นพี่กำลังถามเรื่องที่ว่าน้องขึ้นรถมา <laughs> say hello อะไรอย่างเงี้ย น้องก็ say hello บางครั้งไหว้บางครั้ง ยกมือไหว้บ้างยกไม่อะไรคือทำแต่ว่าทักทายตลอดแล้วผมอยากจะบอกอีกอันนึงเลยนะว่าที่บ้านผมอ่ะอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะไม่แก้ตัวเลยนะ แม่ผมอ่ะ สอนว่าที่บ้านอ่ะ ไม่ซีเรียสกับการไหว้ด้วยซ้ำแต่ต้องเรียก บ้านคนจีนเป็นอย่างนี้ครับบ้านคนจีนอ่ะคือที่บ้านบอกว่า คือพวกความขับมันนะแบบกลับบ้านมา ถ้าบอกสวัสดีกับแม่ อันไหนแม่บอกว่าเอาแม่ หรือเฮียบอยเฮียนองเฮียพัดไม่ได้ซีเรียสกับการไหว้สวัสดีแต่ถ้าเกิดไปเจอนอกบ้านหมายถึงว่าไปเจอผู้ใหญ่นอกบ้านอันนั้นต้องไหว้ เช่นผมก็จะสอนวันใหม่ ตอนนี้วันใหม่ไปถ่าย ซีรีส์ ผมก็จะบอกว่าวันใหม่เข้ากองนะเจอทุกคนนะเจอใครก็ตาม จะเป็นใครก็ตามในกองเป็นพี่สวัสดิการเป็นผู้กำกับเป็นพี่ทีมไฟตากล้องวันใหม่ต้องสวัสดีทุกคนจะรู้จักหรือไม่รู้จักต้องยกมือไหว้แล้วก็บอกว่าสวัสดีทุกคน ต่อให้วันใหม่โตกว่านี้วันใหม่เจอใครไม่รู้จักก็สวัสดีไว้ก่อนก็ดีที่สุดอะไรเงี้ยต้องยกมือไหว้ด้วยอันนั้นคือนอกบ้านแต่ถ้าในบ้านเราจะสอนว่าแค่เรียกก็พอไม่เป็นไรนะครับเพราะนั้นแล้วบางทีคนเห็นคลิปคลิปเดียว เข้าใจว่าเขาอาจจะแบบเป็นห่วงว่าเอ๊ะทำไมเดี๋ยวนี้น้องไม่ยกมือไหว้หรอแบบแต่อะไรเงี้ยแต่ว่า ขอบคุณที่เป็นห่วงแต่บางทีก็ อาจจะตัดสินเร็วไปจากคลิปเดียวนั่นเอง